สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review วันนี้ขอขออยู่ดีๆก็โดนลากไปทานข้าวเย็นจ้า โอ้ยหงุดหงิดนะจ๊ะ แต่พอรู้ชื่อร้านปั๊บรีบไปเลยจ้า นั่นก็คือร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารเวียดนาม มายฮาร์ท แยกคปอจ้า มาถึงแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปในร้านเลยจ้า มีทั้งโซน indoor และก็ outdoor ของเด็ดของเขาก็คือนี่ค่ะ แหนมเนืองชุดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ กับน้ำจิ้มรสเด็ดๆค่ะ รวมถึงกุ้งกระเบื้องของโปรดของดิฉันด้วยนะคะ และก็นี่ค่ะปากหม้อค่ะ ตามมาด้วยยำถั่วพูนะคะ อันนี้ปั้นหอยหรือปั้นอะไรดิฉันไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็หมูพันใบชะพูจ้า โอ้ยอร่อยอร่อยลองชิมกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ของเด็ดของเขาแหนมเนืองนั่นเอง ดิฉันอยากกินแล้วนะคะ ก็เลยทำอย่างนี้เลยห่อๆไปนะคะ พอดีคำโอ้ยพอดีคำนะคะ ใช้นะคะ ขอใช้คำว่าพอดีคำแต่ยัดไปเต็มปากเลยค่ะเคี้ยวๆอุ้ยมันอร่อยมันเด็ดมันเลิศของเขาสดเขาดีนะอ่ะต่อไปจ้า อันเนี้ยตอนแรกขอก็งงมันเรียกอะไรเนาะเอาปากหม้อปากหม้อลองกินเข้าไป แป้งเขากำลังดีไม่แย่เกินไปโอ้อร่อยเอาคำที่สองตามมาให้หมดชิ้นไปเลยนะจ๊ะแม่จ้ะอ่ะต่อไปของโปรดค่ะกุ้งกระเบื้อง กรุบกรอบข้างในก็แบบว่าโอ้ยกุ้งแน่นเต็มคำต้องต่ออีกคำหนึ่งมันอร่อยอะนะทุกคนเนาะ ต่อกันด้วยปั้นหอยพันหอยอะไรสักอย่างขอก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันเป็นหมูเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ผสมกับเส้นหมี่ลวกนะคะ คือก็อร่อยดีนะคะอ่ะหมูพันใบชะพูกันบ้างจ้าโอ้ยร้อนนะคะ ทุกคนแต่กินไปแล้วก็แบบแปลกๆแต่ก็ใช้ได้นะคะ และของโปรดค่ะยำถั่วพูค่ะก็คือแบบโอ้ยอร่อยแซ่บเด้อแซ่บอีหลีเด้อรวมถึงใบอันเนี้ยนะคะขอชอบมากเลยนะคะเนี่ยใบอะไรก็ไม่รู้เอาใส่ปากไปแล้วแต่มันอร่อยเปรี้ยวๆนะคะอ่ะกินกันต่อไปจะขอก็กินไปหนุบหนับหนุบหนับกินหมดไปเลยนะคะ ก่อนออกจากร้านนะคะจะมีโซนของฝากนะคะ ยังไงก็ไปเลือกซื้อกันได้นะคะ กับร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารเวียดนาม มายฮาร์ท ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ